สิบ สถิติที่คนรักโรนัลโด้ไม่ควรพลาด เริ่มจากอันดับที่ สิบ โรนัลโด้ยิงประตูครบ สามร้อย ประตูได้เร็วที่สุด ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลลาลิกาสเปน อันดับที่ เก้า โรนัลโด้เป็นนักเตะเรอัลมาดริดคนแรกที่ยิงประตูมากกว่า สามสิบ ประตูในทุกซีซั่นที่ลงเล่น อันดับที่ แปด โรนัลโด้ทำประตูด้วยศีรษะมากที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จำนวน สิบสอง ประตู อันดับที่ เจ็ด ไม่ว่าเรอัลมาดริดจะลงเล่นในวันไหนของสัปดาห์คริสเตียโน่ โรนัลโด้เป็นแข้งคนแรกที่ยิงประตูได้ในทุกวัน อันดับที่ หก โรนัลโด้เป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้มากกว่า สี่สิบ ประตู สอง ฤดูกาลติดต่อกันในลีก อันดับที่ ห้า โรนัลโด้เป็นนักเตะคนแรกของโลกที่ยิงประตูได้มากกว่า ห้าสิบ ประตูในทุกรายการตลอด สี่ ฤดูกาลติดต่อกัน อันดับที่ สี่ โรนัลโด้เป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูในศึกเอลกลาซิโกได้ หก ครั้งติดต่อกัน อันดับที่ สาม ปัจจุบันโรนัลโด้มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อเกม อันดับที่ สอง คริสเตียโน โรนัลโด้เป็นนักเตะคนแรกของโลกที่ยิงประตูได้มากกว่า หกสิบ ประตูในหนึ่งรอบปีปฏิทินได้ สี่ ปีติดต่อกัน อันดับที่ หนึ่ง โรนัลโด้เป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้ในทุกนาทีของการแข่งขัน ไม่ใช่ในแค่ เก้าสิบ นาทีแต่หมายถึงตั้งแต่นาทีที่ หนึ่ง ถึงนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ